เอาละครับเพื่อนๆกลับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้พบกับตัวเกมใหม่ล่าสุดครับที่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการสำหรับตัวเกม LORDNINE ครับที่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับในเวลา สามสิบเอ็ด กรกฎาคมสำหรับวันนี้นั่นเองครับผมหลายๆคนก็ได้จับเข้ามาเล่นแล้วนะครับบอกเลยนะครับว่าเซิร์ฟไม่เหงาแน่นอนณวันแรกนะครับเพราะว่าคนเล่นเยอะมากนะครับผมต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเปิดเยอะมากพอสมควรสำหรับวันนี้นะครับคอนเทนต์แรกที่ผมจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆก็คือจะพาเพื่อนนะครับไป preview ในส่วนของตัวเกมครับว่าตัวเกมเนี่ยมีระบบอะไรบ้างและน่าสนใจแบบไหนและต้องบอกเลยครับว่ามีโค้ดให้กับเพื่อนๆด้วยถ้าเพื่อนๆใส่โค้ดครับเพื่อนๆก็จะได้ของเยอะแยะมากมายครับที่ทางตัวเกมให้กับเรามาใครที่ติดปัญหาเรื่องใส่โค้ดแล้วไม่ได้ของวันนี้มีวิธีแก้ให้กับเพื่อนๆทั้งหมดครับและตัวเกมนะครับขายแพ็กอะไรบ้างและแพ็กไหนที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่เราควรที่จะซื้อครับสำหรับสายเติมน้อยแล้วเราก็มาดูกันครับว่าคลิปนี้จะมีอะไรนำเสนอให้กับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนั่นเองครับและวันนี้ผมก็จะเปิดกาชาให้กับเพื่อนดูด้วยนะครับว่าแพ็คที่ซื้อเนี่ยมันคุ้มอย่างไรเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปซื้อตั้งแต่ขั้นตอนเลยนะครับว่าเราควรที่จะซื้ออะไรและได้อะไรและก็คุ้มอะไรครับก่อนที่จะไปซื้อนะครับผมขอเวลาสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับเพราะว่าทางสปอนเซอร์หลักนะครับ UgPhone ได้ขอให้ทำคลิปนี้ขึ้นมาโอเคครับสำหรับ UgPhone ถ้าเพื่อนๆเข้ามานะครับเพื่อนๆก็จะเจอจอแบบนี้เลยอันนี้ก็คือถ้าเราเช่ารายเดือนนะครับหรือเราไปซื้อจอมาก็จะเป็นจอแบบนี้เลยนะครับผมเอาล่ะก่อนที่เราจะเข้าไปดูจอครับเราเนี่ยจะต้องทำการไปซื้อก่อนนะครับโดยแพ็กเกจนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่ประมาณห้าแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจอะไรบ้างครับเรามาดูครับเริ่มตั้งแต่ UVIP ครับซึ่ง UVIP นะครับก็เป็นจอที่จะทำให้เรานะครับมีสเปคอยู่ที่ประมาณ Android สิบ นั่นเองครับและราคานะครับถ้าสมมุติว่าเราซื้อรายเดือนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเก้าเก้า นั่นเองครับก็ถือว่าราคาถูกมากถ้าเทียบกับหนึ่งเดือนนะครับที่เราเช่าจอเราก็สามารถเหมือนเราได้มือถือเครื่องหนึ่งเลยนะครับแพ็กต่อไปครับ จี วี ไอ พี ครับก็จะเป็นระบบในส่วนของมี Android สิบ Android สิบสอง Android สิบสาม นั่นเองครับแต่ Android สิบสาม โดนซื้อหมดแล้วนะทุกคนนะโอ้โหเสียดายมากและตอนนี้นะครับก็ยังมี Android สิบสอง อยู่นะครับก็จะในเรื่องของ speed นะครับเรื่อง แรม เรื่อง ROM ซึ่งการเล่นของเรามันก็จะไม่กระตุกนะครับแล้วก็เล่นดีมากขึ้นในราคานะครับสามสิบวันอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเก้าเก้า ดอลซึ่งห่างกันไม่เยอะเลยกับ UVIP นะครับและก็สเปคเนี่ยก็แรงกว่ากันเยอะมากพอสมควรครับเอาล่ะถ้าใครชอบของแพงก็ต้องมาที่ เค วี ไอ พี ครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ครับผมก็ถือว่ายังไม่ราคายังไม่แรงเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะก็เราสามารถใช้ได้ทั้ง Android สิบสาม เลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้นะถ้าเราทำการซื้อเข้ามาครับเราก็จะได้จอแบบนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าจอนะครับที่ผมเนี่ยปล่อยบอทอยู่นะครับผมก็สามารถเล่นได้หลายจอและต้องบอกเลยครับ UgPhone เนี่ยไม่มีการแบนจากตัวเกมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเราจะเล่นกี่จอก็ไม่มีการแบนขึ้นมานั่นเองครับนี่นะเพราะว่าใช้คนละ ไอ พี นั่นเองครับมันเป็นคนละเครื่องไปเลยนะครับทุกคนแบบนี้เลยครับซึ่งผมเนี่ยเช่าหลายจอมากเห็นไหมครับนี่ก็จะมีจอแบบนี้เลยทุกคนนี่เราก็สามารถปล่อยฟาร์มตัวละครของเราได้แบบสบายเวลาเราจะหาของ หาไอเทมต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะสะดวกมากๆครับ เปรียบเสมือนมือถือหนึ่งเครื่องเลยนะครับผมนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย เราก็สามารถดาวน์โหลดได้ทุกเกมครับที่อยู่ใน Google Play หรือว่าโปรแกรมช่วยครับ เอ พี เค หรือ คิว โอ โอ App นั่นเองครับที่สามารถดาวน์โหลดทั้งนอกประเทศครับและก็ในประเทศไทยของเราด้วยครับได้หมดทุกเกมเลยก็ว่าได้นั่นเองนะนี่ก็คือแบบภาคภาษาไทยเลยครับมีภาษาไทยให้เราเล่นและต้องบอกเลยครับว่าระบบเนี่ยเอาเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยสำหรับ patch แรกนะหนึ่งก็คือนะครับในเรื่องของ Master Master เนี่ยจะเป็นเรื่องของ อี พี ของอาวุธครับเกมนี้จะไม่มี อี พี ของตัวละครจะมี อี พี อาวุธและก็ในส่วนของเครื่องพลังป้องกันครับชุดเกราะว่าเราเนี่ยใส่เซตอะไรครับผมก็จะแบ่งแยกกันอยู่ว่าเซตที่เราใส่เนี่ยยิ่งเราเพิ่มเลเวลนะครับให้แต่ละเซตเนี่ยเราก็จะได้ค่าสถานะพวกนี้นั่นเองครับผมอย่างเช่นถ้าเราใส่ในส่วนของเซตผ้านะครับเราก็จะได้ในส่วนของตรงนี้เลยครับฟื้นฟู เอ็ม พี นะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่แบบนี้ค่าสถานะพวกนี้เราจะได้ตามเซตนั่นเองครับและตามเลเวลของมันด้วยเลเวลก็ง่ายๆครับถ้าเป็นชุดป้องกันก็คือจะโดนโจมตีเท่านั้นถึงจะกลายเป็นเลเวลให้กับเราครับแต่ถ้าเป็นอาวุธเราก็ต้องทำการโจมตีไปเรื่อยๆครับเลเวล อี พี ตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองถ้าระบบต่อมาครับระบบที่น่าสนใจที่สุดของหลายๆคนก็คือระบบกาชานะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็ได้กาชาม่วงกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นต่ำเลยถ้าแนะนำนะครับถ้าเราได้กาชาม่วงขึ้นมาครับถ้าเป็นตัวท็อปนะความเร็วในการโจมตีห้าสิบความเร็วไล่สิบห้าความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือพลังโจมตีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแบบนี้ครับก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเติบโตไปได้ไกลกว่าชาวบ้านนั่นเองครับผมตรงนี้นะที่คนหลายคนกำลังสุ่มกาชากันอยู่หลายๆคนก็ดวงดีครับได้กาชาจากการใส่โค้ดการใส่โค้ดก็คือเพื่อนๆนะครับให้เข้ามาตั้งค่าแบบนี้แล้วไปที่บัญชีจากนั้นครับก็กรอกโค้ดตรงนี้ครับพอเราใส่เนี่ยถ้าเราใส่แล้วเราไม่ได้ของในจดหมายให้เพื่อนๆนะครับออกเกมและเข้าใหม่ตัวเกมอ่าตัวโค้ดนะครับก็จะส่งของแบบนี้มาให้กับเราครับเยอะแยะมากมายเราก็กดรับแบบนี้เรามาดูโค้ดกันก่อนครับก่อนที่เราจะไปซื้อแพ็คอะไรดีเรามาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันครับตรงนี้เลย ซึ่งโค้ดต่างๆนะครับเขาก็จะให้ของมาให้กับเราเยอะแยะมากมายเห็นไหมครับโอ้โฮหินตีบวกก็เพียบเลยครับผมนี่ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ด้วยครับเห็นไหมโอ้โฮกล่องฮอร์โมนอันนี้ก็คือเอาไว้ไปหาอ่าสัตว์เอาเอาไว้ไปหาสัตว์คู่หูนะครับผมตรงนี้ค่อนข้างสำคัญเลยนะหมวดนี้อันนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับอาหารบัฟที่เราจะได้ใส่นี่กล่องนี้จะเป็นกล่องสำคัญครับก็คือกาชาครับผมนี่ก็คือกาชาฟรีจากโค้ดนั่นเองครับผมอ่ะเรามาเปิดกาชาสุ่มกันเลยละกันเอฟเฟกต์กาชาเกมนี้ก็จะสวยๆหน่อยนะครับผม ถ้าตัวละครเนี่ยทำการเสียบดาบเข้าไปและดาบไม่หักเนี่ยโอ้โฮเรามีลุ้นกันเลยครับอ่ะเราลองดูก็ได้นะครับปึ้งอื้อ ม ลุ้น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 จะออกอะไร ปุ๊บ โอ้โห เขียวล้วนนะครับผม ไปกันต่อครับ มีคนได้ม่วงด้วยนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับ ในกาชาฟรี ถ้าใครไม่ได้ม่วงนะ ก็มีวิธีนะครับว่าจะทำยังไง และก็คุ้มด้วยนะ เกมนี้บอกเลยว่าแพ็กกาชาคือคุ้มมาก ไม่รู้ละคุ้มยังไงนะครับ ถ้าออกม่วงก็คือคุ้มนั่นแหละ แต่ถ้าไม่ออกม่วงก็คือไม่คุ้มนะครับผม นี่มา เรามาดูแพ็กทองกัน มีอะไรให้เราลุ้นหรือเปล่า ปุ๊บปุ๊บ อื้อหือ เอฟเฟกต์แบบโคตรดีอ่ะ โอ้โห ดีเกิน ใครที่อยากจะสนับสนุนนะเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปเติมกับ Easy Card ได้ด้วยนะครับผม Easy Card ก็มีแพ็คให้กับเราด้วยนะ โอ้โห นี่ เฮ้ย มาว่ะ มาหนึ่งครับผม มา ขั้นต่ำก็คือฟ้าแล้วแหละนะ ขั้นต่ำฟ้า แต่เรานะครับจะไปลุ้นในส่วนของม่วงครับผม ไป เสียบ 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 อึด เสียบ โอ้ ดาบมาครับผม ฟ้านะครับผม ถ้าดาบไม่หักนะจะกลายเป็นม่วงนะครับ เอฟเฟกต์นะ โอ้ เสียใจว่ะ อันนี้ก็คือกาชาฟรีครับ อย่างน้อยก็คุ้มแล้วแหละ กาชาฟรีเราได้ฟ้านะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูแพ็คนะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถนะครับดูค่าสถานะตรงนี้ได้ว่าเหมาะกับอาชีพอะไรนะครับ อ่า หลักๆก็คือดูออฟนะว่าเหมาะกับอาชีพอะไรนั่นเองครับผม โอเค จากนั้นนะครับผมจะพาเพื่อนไปดูตัวแพ็คว่าเราควรจะซื้ออะไร อะไรคุ้มที่สุดครับ แพ็คเลยตรงนี้คุ้มสุดแล้วนะครับผมนี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแพ็คกาชานะครับผมนี่นะ อันนี้ก็การันตีฟ้าใช่ไหม อ่า ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนนะครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ อันนี้ก็จะเป็นบัตรอัญเชิญแบบการันตีด้วยนะทุกคน ผมแนะนำนะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท นี่คือคุ้มมากนะครับ อันนี้แนะนำเลยว่าคุ้มมาก เพราะเราจะได้ของฟ้ามาใส่ครับ นี่เห็นไหมทุกเซตเลย เราเลือกได้ว่าเราจะใส่เซตอะไรนะครับ นี่คือคุ้มมากสำหรับผมเลยนะ คือคุ้มมากสำหรับแพ็คในการเริ่มต้นนะครับ อ่ะ เจ็ดสิบเก้า บาทจะเป็นหินในการตีบวกนะครับ มีหินลดหินกระโดดนะครับ ทุกอย่างรวมหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นแพ็คกาชาม้าครับผมนี่จะได้ม้าตัวนี้ครับ ม้าเพลิงครามนะครับผม สองร้อยหกสิบ บาทนะ ทีนี้ผมจะพาไปดูแพ็คที่คุ้มที่สุดนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ร้านค้าก่อนครับ และเข้าไปที่คำว่านะครับ Next Market นะครับผม Next Market เลยนะ กดตรงนี้ครับ มันจะเด้งเข้าไปตัวเว็บไซต์นะครับ เราไปดูที่ตัวเว็บไซต์กันก่อนละกันครับ เข้ามานะ การล็อกอินต่างๆเนี่ยก็จะล็อกอินให้กับเราทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ นี่ล็อกอินทั้งหมดให้กับเราเรียบร้อย แล้วก็เป็นชื่ออะไรของเราในเซิร์ฟเลยนะ สังเกตด้วยชื่อตัวละครต้องเป็นชื่อของเซิร์ฟเราครับ พอเราล็อกอินเข้ามาเนาะ จากนั้นนะครับเราดูแพ็คแพ็คที่ผมแนะนำเลยอันดับแรกครับก็คือ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า ดอลนะครับ ตรงนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ง่ายๆเลยครับ แต่ถ้าเราไปเติมแพ็คกับร้านอ่ะมันจะถูกมากกว่านี้ การที่ผมที่ยังไม่เติมเนี่ยก็คือผมรอร้านนะครับ ร้านแพ็คมาผมก็จะไปเติมกับร้าน คือมันคุ้มนะครับ คุ้มเพราะอะไรเรามาดูครับ เพชร สามพัน ทุกคน เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทอะเพชร สามพัน โอ้โห คุ้มมาก แล้วแพ็กอัญเชิญครับผม ห้าสิบห้า อันน่ะ ห้าโลอะทุกคนคุ้มจัด แล้วก็เศษเสี้ยวแห่งเวลาอันนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้เยอะมากในการทำบูสต์พลังโจมตีนี่นะ แต่สำหรับผม สอง แพ็คนี้ครับ ยังไงก็ต้องจัดนะครับผม อ่ะ ผมจะเติมให้กับเพื่อนๆดูเลย เราไปดูแพ็คนี้นะครับว่ามันคุ้มเพราะอะไร โอเค หลังจากนั้นนะครับ พอเราทำการซื้อมาเนี่ย เราก็สามารถเข้าไปดูในตัวเกมได้นะครับว่ามีอะไรเข้ามาหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ เรามาดูในตัวเกมนะครับ จากนั้นนะเราก็จะมีแพ็คเข้ามาเด้ง เด้งมาที่เกมนะครับ ปุ้ม เพชร สามพัน นะครับผม นี่เรามาดูครับ เพชร สามพัน โอ้ เราได้มานะครับ เราก็เข้ามาที่คำว่าอัญเชิญแบบนี้นะครับ เราจะไปนะ ถ้าเราไม่พอใจเราก็ทำการใช้เพชรรี แต่ถ้าเราพอใจแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราเอาเพชรนะครับ มาทำการแลกนะครับผมนี่ตัวสัตว์ขี่แบบนี้ครับ และใช้ทั้งหมดนะครับ ห้าโลครับผมไป ห้าสิบห้า ใบ โลแรกไปครับผม ปึ๊บ จะมีให้ดึง จะมีให้เสียบดาวหรือเปล่า จะมีให้ลุ้นอีกหรือเปล่า จะเหมือนกาชาฟรีหรือเปล่าครับ ปึ๊บ มันมีคนได้ดวงดีด้วยนะครับในการทำตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูครับ มีไหม ไม่มีครับผม โลแรกก็คือเกลือครับ ไปโลสอง ส่วนใหญ่ก็เกลือนะ เออ ในแพ็ค ห้าสิบห้า นะครับผม ตรงนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะที่ผมดูเพื่อนผมมาเห็นไหม เออ ฟ้าก็ไม่ออกนะครับผม เห็นไหม เกลือหมดเลยทุกคน โอ้ จัดหนักจัด อื้อหือ นี่แหละครับผม ใครที่ได้ม่วงนะ ก็ถือว่าดวงดีมากๆเลยนะครับผม ในจากตรงนี้ เห็นไหมครับ เรียบร้อย คือเกลือมากนะครับผม ห้าสิบห้า ใบก็จริงแต่ว่าเกลือนะครับ แต่เราก็เอาเอฟเฟกต์อะเนาะ เออ เอาเอฟเฟกต์นะ แต่ถ้าใครได้ม่วงก็คือดวงดีไปแล้วนะครับ อย่าไปซีเรียสนะ ใครได้ม่วงก็คือดวงดีไปแล้วนะ ตรงนี้ไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับผม โอเค ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ